กำหนดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับปุ๋ยยูเรียแล้วก็ปุ๋ยสูตรนะฮะเขาแจ้งมาแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ได้ซื้อตุนซื้อเก็บนะผมให้ถึงวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะราคาเนี่ยมันจะแตะไปอยู่ที่ ตันละสองร้อยบาทที่ปรับขึ้นนะถ้ายูเรียตันละสองร้อยถ้าปุ๋ยสูตรตันละสามร้อยนะฮะปุ๋ยสูตรก็เช่นอะไรมั่งอ่ะสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก แปด แปด สิบห้าเสมออยู่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาทแต่ยูเรียขึ้นสองร้อยแน่นอนสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ขึ้นสามร้อยต่อตันนะฮะราคาปลีกที่อยู่หน้าร้านก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบได้นะครับแปดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยแปดสิบบางที่อาจจะเก้าร้อยไปแล้วนะนะฮะแล้วก็ปุ๋ยสูตรนะฮะสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ราคาตอนนี้อ่าเริ่มต้นที่ประมาณแปดร้อย เจ็ดสิบ ถึงเก้าร้อยผมบอกเลยตัวนี้แตะเก้าร้อยนะฮะมีสิทธิ์แตะเก้าร้อยถ้าใครอยู่ อุบลอุดร ขอนแก่นนะฮะไกลๆนะถ้าเขตเหนือก็เชียงรายแม่สอด เอ่อ เชียงใหม่พวกนี้ราคาเผลอๆแตะเก้าร้อยเลยเพราะว่าค่าขนส่งเขาไกลกว่านะฮะถ้าอยู่ทางโซนภาคกลางก็ยังแปดร้อยไปปลายๆอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเหนืออีสานแบบสุดเขตเลยอันนั้นอาจจะถึงเก้าร้อยนะฮะตัวที่ขึ้นอีกนะฮะก็จะมี เอ่อสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับ ผมมีตัวอย่างไหมหน้าตัวนู้นนะฮะให้น้องเข้าไปดูตัวนู้นตัวนู้นสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะฮะตัวนี้ขึ้นเยอะนะครับขึ้นเยอะ บางพื้นที่ก็ขาดเลยไม่มีของเลยนะฮะอันนี้เป็นแม่ปุ๋ย นะฮะตัวนี้ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ในโกดังก็ไม่ได้เอาเข้านะครับเพราะว่าราคาแรงจริงๆนะฮะราคาไปไกลมากนะฮะจะมีที่ทยอยเอาเข้ามาและเขตนาข้าวจะใช้เยอะหน่อยก็เป็นตัวนี้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะฮะบางคนเขาเอาไป เหมือนเอาไปเป็นปุ๋ยสั่งตัดอ่ะอ่าเอาไปผสมเองบวกเองนะฮะยังไงก็ อ๋อมีอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นเยอะนะฮะนี่ สี่จี หกจี นะฮะ ราคาก่อนหน้านี้ ราคาก่อนหน้านี้หกร้อยนะฮะ ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ไปเกือบเจ็ดร้อยแล้วนะฮะ ก็ลองดูเอานะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อเก็บซื้อใช้นะผมย้ำอีกทีปุ๋ยนะฮะยังพอมีเวลาซื้อนะครับถ้าซื้อได้ก็ซื้อก่อนนะฮะปุ๋ยสูตรขึ้นเยอะปุ๋ยยูเรียขึ้นสองร้อยปุ๋ยสูตรขึ้นสามร้อยนะฮะ